สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่การแข่งขันร้องเพลงของน้อง ๆ ที่มีอายุตั้งแต่ สิบห้า ถึง ยี่สิบห้า ปี โดยมีคณะกรรมการเป็นศิลปินระดับแนวหน้าของประเทศไทย กับรูปแบบการแข่งขันในแบบของเพลงสตริงครับ โดยมีรางวัลชนะเลิศนั่นก็คือถ้วยเกียรติยศ และรถยนต์อีกหนึ่งคัน และนี่คือ ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิด สนับสนุนโดย ปลากระป๋องตราสามแม่ครัว
ตื่นเต้นมากครับ เป็นคนขอนแก่นครับ แต่ว่าไปไม่ทันก็เลยมาภาคกลางแล้วกัน ถ้ามีคะแนนร้อยหนึ่งขอสัก แปดสิบแล้วกันครับ คือแบบหน้าตาด้วยไง แล้วไปเจอกันรอบต่อไปครับ
พี่ว่านะถ้าปรับขึ้นไปอีกสักเสียงหนึ่งอะไรแบบนี้น่าจะฟังง่ายขึ้น
พลังมันตกตกไปหน่อยนึง แล้วก็อาจจะอาจจะตื่นเต้นและประหม่าด้วย มันก็เลยแบบท่าทางมันก็เลยดูหดเล็กลงไปด้วย
เต้นชอบเสียงของน้องฟลุกนะคะ คือเสียงเขานุ่มๆดีอะอะไรเงี้ยคีย์อาจจะต่ำไปนิดนึงเลยทำให้รู้สึกว่าเสียงจมๆลงไปฟังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะ
ก็อยากจะแนะนำให้เก็บรายละเอียดให้มากกว่านี้ค่ะ ถ้าเกิดอยากจะเลือกร้องเพลงที่จะมาโชว์เพราะๆแบบนี้เนี่ยนะคะ ก็ต้องซ้อมบ่อยๆ ซ้อมเยอะๆนะคะ แล้วก็รวมถึงเพลงนี้เนี่ยมันจะมีโน้ตที่มันเป็นเสน่ห์ของมันอยู่อะมีเอื้อนมีอะไรเงี้ยนะคะ ตรงเนี้ยมันไม่เห็นเลยเมื่อกี้คือมันน้อยมาก
พวกพวกฝรั่ง สาย อาร์ แอนด์ บี สายผิวดำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาจะร้องติด layback นิดนึงนะครับแต่ว่าเมื่อกี้ที่เห็นน้องนับเข้ามาเนี่ยคือน้องนับจังหวะจังหวะตกเนี่ยลงก่อนวงตลอดเลยนะครับก็มันอาจจะทำให้เสียอาการของลักษณะเพลงประเภทนี้ไปนะครับพอเราร้องต่ำไปเนี่ยมันมันดันออกมาได้ไม่สุดมันก็เลยกลายเป็น ดู smooth นุ่มๆไปซึ่งถ้าฟังจากเนื้อเสียงจริงๆถ้าเลือกเพลงที่นุ่มกว่านี้อาจจะออกมาดูดีกว่านี้นะครับแต่ว่าภาพรวมเลยก็คิดว่าน่าจะพัฒนาไม่ยากครับเอาใจช่วยครับ
ชอบชอบท่าเต้นทีแรกนะครับผิวดี
คณะกรรมการครับถ้าพร้อมแล้วตัดสินใจครับ ผ่านหนึ่งครับ ผ่านสองแล้วนะครับ ผ่านสามอีกคนเดียวนะครับ ต่อไปเป็นคิวของผู้ชายเขาคนนี้เป็นหนุ่มหล่อที่เติบโตมากับยุคบอยแบนด์และเขาจะถ่ายทอดเพลงแบบบอยแบนด์ของเขาได้ประทับใจกรรมการขนาดไหนมาพบกับเขาเลยน้องดุ๊กครับ
เสียงเต็มดีนะครับฟังแล้วก็โอเคครับชอบ
อาจจะเป็น เรื่องของสีหน้าท่าทางที่ยังนิ่งไปอีกสักหน่อยนะฮะ
ในในเพลงนี้ดุกดุกร้องโอเคนะครับแต่แต่ว่าแต่ว่าพี่เบนรู้รู้สึกว่ามันมัน มันยังขาดมิติคือคือมันฟังชัดทุกโน้ตแหละแต่ว่าถ้าเกิดว่ามันมีความดังเบาอะไรให้มันเพิ่มขึ้นมาอีกนิดนึงพี่เบนจะรู้สึกว่ามันจะน่าฟังมากกว่านี้ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เพราะมากแต่ว่าที่เป็นห่วงคือถ้าถ้าดุกยังร้องด้วยวิธีนี้อาจจะแบบร้องสักห้าเพลงอาจจะเจ็บคอแล้วอะ
นั่นแหละอาจจะทำร้ายเสียงนิดนึงเพราะว่าเต้ยเคยร้องเสียงแบบนี้แล้วร้องไปสักพักหนึ่งเสียงก็เจ็บอะไรอย่างเงี้ย
ที่กิ่งฟังเสียงเนี่ยนะคะพอบอกว่าให้แบบ ขอเวลาให้มาฟังเนี่ยพอหลับตาฟังปุ๊บก็อยากจะเงยขึ้นมาฟังเพราะว่าเสียงคุณอะ ชวนเราได้แล้วแต่พอเราเงยขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าคุณกำลังจะบอกรักเราแล้วกับช่วงเวลาที่แบบมีค่ามากเลยตรงนี้แต่กลับแบบบอกรักเราได้ แบบมันน่าผิดหวังไปหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ ก็คืออย่าลืมเรื่องของเนื้อหาของเพลงอะไรเงี้ยค่ะ
หนึ่งคะแนนเท่ากับหนึ่งคณะกรรมการเกินกว่าสี่คะแนนผ่านเข้ารอบต่ำกว่าสี่ game over ครับ คณะกรรมการครับตัดสินใจเลยครับ ผ่านไปหนึ่งแล้วนะครับ ผ่านสองครับ ผ่านสามอีกคนเดียวดุ๊ก อีกคน โอ้โห ยินดีด้วยครับผ่านเข้ารอบไปแล้ว สนับสนุนโดยสบู่ไหมทองสูตรมังคุด คู่แคบกล่องฟ้าบรรเทาไข้ นักร้องคนต่อไปขอบอกเลยครับเป็นสาวเปรี้ยวมาจากภาคใต้ ถ้าอยากเห็นผู้หญิงมีเสน่ห์ให้เรียกชื่อเธอดังๆแล้วเธอจะออกมาให้ชมว่าผู้หญิงมีเสน่ห์หน้าตาเป็นอย่างไร ได้ครับ น้องแจน
Let go my heart under the steel, you're also clear me. Was down the sun until you kiss my lips and you serve me. But there's a side to you that I never knew, never knew all the things you say that I never knew, never knew all the games you play, you was always sweet, always sweet. But I set fire to rain, rushing pouring down, to your face.
เขาบอกเขาเป็นสาวใต้มีเสน่ห์นอกจากเสน่ห์ในการร้องเพลงแล้วคิดตัวเองมีเสน่ห์ตรงไหนอีก
ก็ยังมีเรื่องเต้นแล้วก็เล่นดนตรีได้
อย่างนั้นต้องมาฟังว่าวันนี้ถูกใจกรรมการขนาดไหนมาเริ่มที่พี่กิ่งเลยครับ
อาจจะต้องไปฝึกกับการใช้ไมค์นะคะ คือบางทีการที่ร้องเสียงดังๆ ไม่ได้แปลว่าเราพลังเยอะ มันฟังไม่โอเค ไม่ดีเท่าไหร่
อันนี้แนะอีกอย่างนะครับเวลาร้องเพลงประเภทนี้หัวไมค์พยายามอย่ากำนะครับเวลากำหัวไมค์เสียงมันจะก้องอยู่ในมือแล้วก็อยู่ในไดอะแฟรมของไมค์แล้วมันจะทำให้เสียงมันก้องแล้วมัน มันเสียดหูทีเดียวนะครับวิธีการร้องมันมันจะมีลูกเอื้อนลูกสำเนียงบางอย่างที่มันมันดูไทยอ่ะซึ่งมันอาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่ส่วนตัวรู้สึกว่าจริงๆเนื้อเสียงดีครับเป็นคนร้องร้องเพลงดี pitch ดี feel feel ดีอาจจะเลือกเพลงมาไม่เหมาะกับตัวเองนิดนึงหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ
ตอนที่นั่งฟังกันอยู่เนี่ยครับผมว่ามัน เป็นสามนาทีแห่งการบีบคั้นผมมาก <laughs> คือเสียงมันดังมากอะฮะแล้วก็ จริงๆแล้วน้องคงเป็นคนร้องเพลงเก่งแหละครับแต่ว่าพลังบางทีลดลงมาให้มันพอดีอะครับเมื่อกี้มันล้นไปนิดนึงอะครับ
Control เสียง มากกว่านี้หน่อยครับ เรื่องดังเบาพี่เป็นว่ามันเป็นปัญหาใหญ่นะครับ เราจะใช้น้ำหนักแต่ละประโยคยังไงอ่ะเป็นเรื่องสำคัญเพราะว่าเป็นรู้สึกว่ามันเดี๋ยวเบาเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังเดี๋ยวดังเดี๋ยวเบาเป็นบางคำแล้วรู้สึกว่ามันมันมันสเปะสปะครับ
อันนี้ทั้งหมดทุกคนเราเชื่อว่าไม่ไม่มีไม่มีใครรู้สึกว่าแจนเป็นคนร้องเพลงไม่เก่งนะ แต่ว่าส่วนผสมมันยังไม่พอดี ไปหาจุดหลักของเพลงให้ได้ว่าความหมายคืออะไรกันแน่ หาความคมของการ perform ให้ได้ว่าไฟมันหน้าตาเป็นยังไง แสดงมันออกมา ตอนนี้ยังจุดไม่ติดพัดเชื่อว่าพอรู้ปุ๊บนะ จุดติดไฟลุกแน่นอนค่ะ
อย่างที่บอกกันเรื่องเรื่องคุม sound คุมไมค์อะไรเงี้ยค่ะอาจจะ peak ไปนิดนึงแล้วก็แอบตกใจเบาๆว่าดังไปหน่อยนะอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง perform ที่ว่าก็โอเคนะคือการที่แบบน้องใช้เวทีน้องสื่อสารอะไรออกมาแต่ว่าโอเคแต่เหลือแค่เรื่องคุม sound นิดนึงเท่านั้นเองสำหรับเต้น
กรรมการหนึ่งคนเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับได้สี่คะแนนขึ้นไปผ่านเข้าสู่รอบต่อไปทันทีแต่ถ้าต่ำกว่า Game over กลับบ้านได้เลยนะครับคณะกรรมการครับต้องตัดสินใจแล้วครับ ผ่านหนึ่งแล้วครับ ไม่ผ่านนะครับเสียใจด้วยครับ สนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จ Mark Up Cosmetic ส่วนนักร้องคนต่อไปเป็นสาวมั่นอีกคนหนึ่งครับเธอจะทำได้ดีขนาดไหนมาพบกับน้องเมย์
ในความเป็นจริง ของการเดินทาง ไม่ว่าอย่างไรสักวันต้องถึงวันสิ้นสุด ในการเดินทาง ของคนสองคน จะช้าจะเร็วสุดท้ายก็ต้องแยกจาก วันนี้ทั้งเธอและฉันต่างสุดหนทาง แต่ฉันเข้าใจและคิดว่าเธอ ก็คงจะเข้าใจ อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจเคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา เพื่อวันหนึ่งบังเอิญนั้นเราพบกันรอยยิ้มจะยังอยู่ บาดแผลต่างลืมไปหมดแล้ว อย่างน้อยเราก็เคยได้ใช้วันเวลา อย่างน้อยนาฬิกา หัวใจ เคยตรงกัน สุดท้ายแม้ว่าเรา ไม่ได้ไปด้วยกัน แต่จะจำไว้ ว่ารักนั้นเคยเป็นของเรา
น้องเมย์นะครับสาวมั่นอีกคนหนึ่งคนมั่นอย่างเงี้ยถามคำเดียวกลัวอะไรที่สุดในชีวิต
กลัวไม่เข้ารอบต่อไปค่ะ
โอ้โห สาวมั่นกลัวบอกกลัวไม่เข้ารอบต่อไปเอ้ามาฟังคอมเมนต์กันเลยเพื่อไม่ให้การเสียเวลาพี่ปิงปองครับ
ก็เนื้อเสียงนะครับเนื้อเสียงดีครับแต่ว่าตอนเวลาขึ้นเสียงสูงนะครับมันจะต้องใช้สองอย่างประกอบกันครับก็คือหนึ่งก็คือไมค์อาจจะต้องดึงออกนะครับแล้วก็เวลาขึ้นเสียงสูงนะครับเราอาจจะต้องหาทางที่จะต้อง control ให้เสียงเราไม่ดังเกินไปนะครับติดแค่ตรงนั้นนิดเดียวครับส่วนที่เหลือโอเคครับ
พี่กอล์ฟครับ
ฟังจากเสียงก็น่าจะเป็นร็อกเกอร์ที่ดีอะครับผมว่าถ้าเกิดว่าเข้ารอบต่อไปก็อยากอยากฟังร็อกล็อกอีกหน่อยขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่กอล์ฟครับ พี่เบนครับ
เพราะดีพี่เบนพี่เบนฟังตั้งแต่ต้นจนจบเลยเลือกใช้เทคนิคดังเบาอะไรแบบนี้คือเราฟังแล้วเราก็เพลินไปด้วยถึงแม้ว่าเรารู้สึกว่าเป็นส่วนเกินของโชว์นี้เพราะว่าเพราะว่าน้องน้องเมย์ไม่มองใครเลย
พี่พัชชา
เห็นด้วยกับพี่เบนเลยค่ะหลับตาเยอะไปนะดวงตาเป็นสิ่งสำคัญมากนะคะสำหรับการสื่อมันเหมือนเราคุยกันอะ
พี่เต้นครับ
พลังเสียงดีค่ะชอบชอบชอบเสียงชอบวิธีการร้องคือสื่ออารมณ์โอเคแต่ว่าก็หลับตาเยอะไปจริงๆแหละ
สุดท้ายครับพี่กิ่งครับ
ค่ะก็อยากจะฝากให้น้องเมย์หาเสน่ห์ของตัวเอง ออกมาอีกนิดนึงเมย์เป็นคนที่หน้าตาสวยด้วยค่ะน่ารักแล้วก็เสียงก็ดีด้วยอยากจะให้ทุกอย่างมันแบบครบเครื่องเนี่ยค่ะ
กรรมการหนึ่งคนเท่ากับหนึ่งคะแนนนะครับตั้งแต่สี่คะแนนขึ้นไปผ่านเข้าสู่รอบต่อไปเลย คณะกรรมการต้องตัดสินใจแล้วครับ ผ่านแล้วหนึ่งครับ ผ่านแล้วสองครับ ผ่านแล้วสามอีกคนเดียวครับแม่ครับ
ค่ะก็ความรู้สึกที่ได้ผ่านเข้ารอบนะคะก็รู้สึกดีใจอะค่ะก็ไม่คิดว่าตัวเองจะผ่านเข้ารอบอะค่ะ
อย่าลืมมาให้กำลังใจน้องๆใน ยี่สิบ ปี Masterkey เวทีแจ้งเกิดค่ะ
แล้วจะเอาอะไรกับหัวใจอ่อนล้าไม่ต้องการได้ยินคำที่เธอขอลาอย่าเลยอย่ามาย้ำย้ำย้ำซ้ำเติมว่าเราต้องเลิกกัน
ชอบเต้นใช่ไหมคะ ครับ ฉันก็ชอบค่ะ
ออกมาก็ก็เป๊ะมากสนุกมากครับ
และคะแนนที่ได้คือ